นี่คือเรากำลังหาห้อง
ผีหลอกกูหรือเปล่า
แล้ว เชีย หาที่พักตอนนี้
จาก 1,900เหลือ300
เชียเราอยู่เพชรบุรีก็คือตอนนี้กำลังหาที่พักในแอป สักอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วก็เจอที่พักราคา300
หรือว่าถ้า358ชำระเงินที่พักได้ แต่นี้คือ300ต้องจ่ายเลย
เฮ้ยใช่ว่า เอาดีนะ
ห้องมาตรฐานวิว
ตอนนี้เรามาจอดอยู่ปั๊ม ก่อนเข้าเพชรบุรีนะครับ
เนี่ย 300 เนี่ยกูลองกูกดจองเลยดิ
ก็คือตอนนี้กำลัง
เพราะวันนี้เนี่ยวันนี้วันที่20ใช่ไหม เนี่ยห้องมาตรฐานวิวสระว่ายน้ำมีอะไรนะ358จริงเลย
จะ 21แล้วเห็นไหมเนี่ย จะ 21แล้วเนี่ย เฮ้ยเอาดีนะ
เอาไหมล่ะ
ลองดูดิ
เอาไหมล่ะจ่ายเลยป่ะ
คอนเทนต์คอนใจ
เอาจริงหรือเปล่า ไม่มันมีให้เลือกแป๊บนึง
ในแอปหนึ่งนะครับในนี้
หรือเราลองโทรหาที่นี่ก่อนไหมว่าราคาเท่าไหร่
ลองโทรถามดูปะล่ะ
ซีซั่นพาเลทหัวหินเนี่ยให้รักลองโทรศัพท์ไหมแล้วถ่ายคลิปได้ปะ
อันนี้เช้าวันที่2ในจังหวัดเพชรบุรี ก็ เรามาหาอะไรกินที่ ห้าง ไม่รู้จะกินอะไร <laughs>
อร่อย อร่อย
ซุ้มติ๋วซุ้มติ๋ว นี่ก็เข้าสู่วันที่2นะครับของการเดินทาง ลงใต้
จริงจังมาก
เมียกูก็หลับเรียบร้อยขึ้นรถอ้าวตื่นแล้วเหรออ้าวหลับแล้วเหรอ ขึ้นรถปุ๊บหลับเลย กินอิ่มปุ๊บหลับปั๊บ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมลงมาเที่ยวใต้ก็ ขับรถหนุกดี รถเยอะชิบหาย
จังเลยถ่ายคลิป จะมีหลายป้ายนะ
บ้านเมืองเขาสวยนะจะว่าไป อันนี้เข้าได้เลยใช่ไหมครับ ครับ ว้าวร้อนมาก แล้วก็มีอะไรนี่
นี่ไงมีรถแค่นั้นแค่นั้นแหละ
อ๋อก็คือต้องนั่งรถเข้าไป
แค่เนี้ย วนดูแค่เนี้ยแล้วก็ได้เลยแค่นั้นแหละ
นี่
เป็นไรอ่ะ
เป็นอุทยานของ กษัตริย์
เขาแต่งตัวเรียบร้อยหรือเปล่ากษัตริย์อ่ะ
เจ็ดพระองค์หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม เพิ่งเคยมาครั้งแรกเขาก็ไม่เคยมา เหมือนกัน
เรามีเสื้อยืดให้ใส่หรือเปล่า
มีเยอะแยะในกระเป๋า อันนี้เรากำลังออกจากอุทยานราชภัฏครับเพราะว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าสนใจเราก็เลยเดี๋ยวออกไปทางอีกที่หนึ่งดีกว่า จุดประสงค์ของเราทริปนี้ก็คือเรามาต้องการมาเที่ยวทะเล ทางภาคใต้นะครับก็เลย วันนี้เราทางผ่านเฉยๆเราก็เลยแวะมาดู ไป เราไปข้างนอกกันดีกว่า ต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวเราชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปากน้ำปราณบุรีนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่สวย เป็น ที่ที่ในตำนานของ แห่งหนึ่งเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่ตาลสามต้นตรงนี้ครับเป็นจุดเช็คอินหลัก ของปากน้ำปราณนะครับ คนมาก็จะมาถ่าย รูปมานั่งเที่ยวกันตรงนี้เนาะประมาณนี้ นี่อากาศดีมากแต่แดดร้อนมากเวลานี้ เมื่อเมียกูเชื่อ GPS ที่อะไรครับเนี่ย
เชื่อเลยไม่ได้เชื่อเลย
แต่มันก็มีรอยรถเข้ามาอยู่นะเห็นปะ
คนหลงเหมือนกันเลยดิ
เออ
เนี่ยโจรดักปล้นคือกูตายตรงนี้เลยอ่ะ
เนี่ยมันก็มีรอยรถวิ่งเข้ามาอยู่
ทางดีข้างหน้ามีเซเว่น
มากันเยอะๆนะทุกคนทางดีมีเซเว่น ตรงไหนไอ้สัตว์
น่ากลัว GPS มันเก่งมากเลยอ่ะ กูว่าทำไมแค่3 โล
ปลอบใจตัวเองว่าอะไรนะ วิวสวย
สวย
อะไรครับเนี่ย
กูอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอน
บอกเลยถ้าเอาซีวิกมาก็คือถอยกลับตั้งแต่ปากทางแล้ว
นี่โอ้ดูเขาสิวะ โอ้
<laughs> ปลอบใจตัวเอง
โอ้ โอ้เขาสวยนะเนี่ยโอ้กันหน้าเราเลยอ่ะ
เจอทางดียังอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยทำดีของจริงเนี่ยของจริงจะถึงจริงแล้ว
ใช่หรือเปล่าเอาดีนะ
มันเหมือนพื้นที่
เออ
โอ้ยแล้วใกล้ขนาดนี้เหรอ ก็น่าขับช้าๆ
แสดงว่ามีรถเข้ามาเยอะ
ฝุ่นเยอะครับเนี่ยเห็นไหม แสดงว่ามีคนขับมีคนอยู่จริงเนี่ยเนี่ยดูดิโอ้ เห็นไหมมีมอไซค์แล้วนะมีมอไซค์แล้ว
อันนี้คือเรามาอยู่ที่วนอุทยานอะไรวะที่รัก ปรานบุรี ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในอุทยานแล้ว อันนี้คือตัวอย่างของคนแต่งตัวไม่เหมาะสมนะครับ อย่าทำตาม <laughs> ประมาณนี้ อันนี้เราต้องไปทางซ้าย อ๋อแสดงว่า อ๋อทางขวาห้ามไป นี่สะพานปิดนะทุกคน นี่เราก็เดินมา อารมณ์ป่าชายเลนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือมี ป้ายอธิบาย ต่างๆนานา มีสัตว์ทะเลว่าเจออะไรมีอะไรบ้าง เนี่ยอย่าทำตามทุกคนแต่งตัวแบบนี้มันไม่เหมาะสมรู้เปล่า
มันก็ไม่ได้ร้อนนะ
ก็มันมีต้นไม้มันจะไปหลอดอะไรอ่ะ
เยอะมากเลยเนี่ย
นี่เราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วทุกคน เมื่อกี้เราไปอยู่ฝั่งป่าชายเลน ตอนนี้เราข้ามมาฝั่งที่ติดทะเลละ ประมาณนี้ สวยอยู่นะ
ว่าทำไมเหมาะกับปั่นจักรยาน
เออทางมันเป็นอย่างเงี้ย
ทางมันไกลนี่เองเหี้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย ชั่วโมงละ80ไง
แล้วไม่มีที่ซ้อนให้ด้วยนะ
อืม มันมีตอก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 เยอะอะ นี่มันเป็นไก่ทะเลจริงๆนะเนี่ย
ที่หลังตลกอ่ะ เนี่ยจุดพักจักรยาน นู่นตรงนู้นมีทางเดินแต่เราคงไม่เดินไปหรอก
จริงเหรอเออ
เนี่ยเดินลงไปดูนี่ดีกว่า
ลักษณะไม่ด้วยเหรอ
ฮะ
เราสามารถลักษณะได้ด้วยเหรอ
มันทำไมอะไรไม่ได้ มันมียานี่ไง อันนี้อะไร หาดปานคีรี
ไม่รู้
อะไรเนี่ย
จริงเหรอเราสามารถลักษณะได้ด้วยเหรอ
ได้
จริงเหรอเดินก็เดินไป ร้อนจะตายแล้วเนี่ย
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าหาดปานคีรี นี่ไงป้ายเมื่อกี้ สวยอยู่นะเนี่ย feel เหมือนตอนนั้นที่เราไประยองเลยว่ะที่รักที่ลงไปที่ขับรถลงไปสุดทางอะ ที่แบบเป็นหมู่บ้านประมง
เฉยสัตว์
พูดจาไม่สุขภาพ
ไม่ใช่เขาได้ยินอ่ะ
ที่รักพูดจาไม่สุขภาพ
เว้ย
แต่งตัวไม่สุขภาพแล้วยังพูดจาไม่สุขภาพอีก
ไม่ว่าอีก หลงกู มันก็จะเป็นไก่ทั้งวันอ่ะ
เออ
ฉันเกิดมาเป็น
นี่นะทุกคนอันนี้ก็ หาดปานคีรีนะ
ฉันโดนทอดทิ้ง
ก็ สวยอยู่นะทุกคน ว่างๆก็ลองมาเที่ยวกันดู ลองดูประมาณนี้
ก็โดน
ว้าว มันเหมาะแก่การแบบมานั่งแคมปิ้งนะ เอาจริงปะ ชายหาดแบบเนี้ย มันถามว่าเล่นน้ำได้ไหม มันก็เล่นได้แหละ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนอยู่เนาะ แต่มันเหมาะกับการมานั่งแคมปิ้งมาก เพราะว่าแบบบรรยากาศดูดิ ประมาณนี้นะทุกคน ก็ ขอจบทริป ของ ประจวบไว้เท่านี้ ไว้พบกัน EP หน้าว่าเราจะไปจังหวัดไหนนะครับ My Name Earth สวัสดีครับ